สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคน มื้อนี้มาบุก <laughs> เฮือนแม่เฒ่าเฮือนลุงบอยอยู่บ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ย
มากินข้าว
มากินข้าวพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มากินข้าวพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เอา
กินหวานนำกันเด้อ
ผู้ใดนี่นะ แม่นเจ๊ดำอยู่บ่
ขอโทษนะคะ
คือเปลี่ยนลุคแล้ว
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว
ขอโทษนะคะ ดิฉันชื่อลิลลี่เรืองแสงค่ะ
เข้ามา เข้ามา เข้ามา
เปลี่ยนแต่สีผมมันซื้อบ่ได้แล้วต้องเปลี่ยนเสื้อมากระแหล่งพร้อม
หวานกะจน
จนหยัง จนหวานบ่
จน
กินมายังเฮ้ย
จนมันดูดน้ำนะเฮ้ย
เป็นแต่ท่านที่จะส่งนั่น
สบายดี
ยังนั่งสักนั่งรถจะคล้องซ่องนะ จะมาสอได้
มื้อนี้เอาหวานมาสู่ลุงกินพี่น้อง
มากินนำกัน
กินนำกันพี่น้อง
เอาหวานมากินกันมื้อนี้
เอาหวานมากินนำกันพี่น้อง
พี่น้อง พี่น้องคิดเห็นอันอีพวกสนีป่าบ่ พี่น้อง มื้อนี้เอาหมากโมมาฝากนะบ่าว เอาหมากกระทันมาฝากนะบ่าว สุดท้ายมากินนำกู
จนเบิดนำกัน
ดีนะ คันบ่เบิดห่อเมือกลับพร้อม
เออ มันก็กิน
เอาสรุปแล้วหวานยังเนี่ยฮะ
แซ่บอยู่บ่ เห็นแล้วแล้วก็พามาโลด
ยังไม่มากค่ำ จะมาแต่ยามกลางเว็นกะบ่เนาะ คนหลายๆ นะ เทื่อหน้ามายามกลางเว็นเด้อ ก่อนเที่ยงนะ
ก่อนพี่น้อง สิมาแต่เดิกๆ เลย
ก่อนเที่ยงนะมาโลด
ของหวานมันต้องกินช่วงเนาะ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายอากาศร้อน
คนเต็มวุ่นๆ
มาใส่ที่ใส่แดด
8-9 นาทีแล้วก็ไม่ต้องถ่ายงาน
หวานมักเออ ผสมข้าวสาคู
ฟักทองนั่นเอง
ใส่ข้าวเหมาพร้อม
ฮะ
ใส่ข้าวเหมา
ว่าอีหลี
สมพ่อก็จะได้กินข้าวเหมา
เอานี่ที่เฮ้ย
ใส่ข้าวเหมาพร้อมพี่น้องเอ้ย
นะ มันออกเขียวๆ หน่อยๆ
ใส่ข้าวเหมา ซื้อข้าวเหมานะ เขาเจ้ามาขาย
ข้าวเม่า ข้าวเม่ายามนี้มีบ่
เขาเจ้ามาขาย ซื้อข้าวเหมาใส่
ข้าวเม่าหน้าปังเขาเจ้า
อีลอย อีลอยอยากกินข้าวปะเนาะ เอาให้นะ
เอากล้วยเข้าปาก
บ่กิน
เอี้ยง มาพี่เอี้ยง มาพี่ลูก มาพี่ มาพี่เร็วๆ เอี้ยงน้อย มาพี่เร็วๆ เร็วๆ ดีใจนะอันนะ มาพี่ มาพี่ มาพี่ลูก
ไอ้มา
มาพี่ลูก มาไหม
จับปุ่นแท้ ผักเสริมแท้ได้
เออ อีลอย อีลอย เอาแม่นๆ นะลูก
นี่นะบอก
อีกบ่กี่มื้อก็หวยออกแล้ว
ก็สิตัดสินใจมื้อนี้เนาะ เพราะมันใกล้กันเด้ มื้อนี้ที่ 11 แล้วเนาะ แต่ละบางเทื่อนั้น วันศีลน่ะมันผัดห่างกันหั้นน่ะ เฮาก็บ่อยากจัด มันห่างเกิน นางงาม
มันดีใจ
ดีใจ พี่น้องเอ้ย บ่แม่นมาเกาะกระแสเจ๊ดำได้ บ่แม่น เจ๊ดำหากะขึ้นมาแต่เที่ยงก็เลยเอิ้นมากินหวานนะ
ก็ธรรมดาแล้วคนดัง
มาเกาะคนดังบ่
หลังจากมื้อนี้ก็เปลี่ยนสีผมเรียบร้อย มื้ออื่นนั้นเพิ่นก็สิใส่ชุดเกาะอกพุ้นเด้
สายเดี่ยวยกทรงบ่
ใส่เกิบจนย่องบ่ ย่างลงทุ่งนางัวตื่นสนั่นหวั่นไหวพุ้นบ่
กับกล้วยกับ
บ่แม่นตื่นหยังนะพี่น้อง ตื่นสีผม
ไม่ใช่ อันข้าวเหมา กูบ่เห็นเม็ดข้าวเหมาบ่
มันเปื่อยเด้ ข้าวเหมามันถึกน้ำมันก็เปื่อย มันสิเป็น
มันผุ
ข้าวที่สีขาวน่ะ
ขาว
โอ้ย
ได้นะ
พอมันอันนั้นมันก็สิเป็นสีขาวอันผุ
นึกว่ามันสิเป็นสีเขียวแบบ ลงมาพี่ลูกพี่
มันถึกน้ำเนาะ
เอียงมาพี่
น้ำมันเลยผุ
เอียงหน่อย ลงมาพี่ โดดลงมานี้ เร็วๆ มาพี่ นี่ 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 โดดขึ้นมา ขึ้นมาเร็วๆ นี่ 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 ขึ้นมานี่ อยู่หั่นแหละ บอกให้อยู่ไสกันอยู่ ต้องเชื่อฟังฉันนะลูก มื้อนี้นะ ลอยนางไป อยากฮ้ายนางแฮงหงุดหงิด นอนก็บ่เป็นนอนก็ไป เออ อีลอย
หม่องเพิ่นนอน
ก็เอามีด
เอามีดมาสิปาดสิเสีย
ไป
อยากนอนแล้ว
นอนแล้วพี่น้อง
อยากนอนนะบ๊อบ
เจ๊ดำอิ่มแล้วพี่น้อง
กินข้าวยังมื้อนี้ กินแต่หมูอยู่คู่มื้อ สิอวบอึมขึ้นมาซะเฮ้ย เจ๊ดำคนเก่าเปลี่ยนไป ปัจจุบันอวบอึมนูนขึ้นมาเห็นจังได๋บัดนี้
สิอวบอันแข่งกับเขาอะ
พี่น้องเขาก็สิว่าหยังบัดนี้
เขาสิว่าเฮ็ดใส่เขาเนาะ ไม่ใช่
สิเฮ็ดใส่ไป ของไผของมัน
เยี่ยม
เมื่อคืนนี่ว่าบักไก่ถ่ายคลิปนะ แต่มันบ่แม่น เอาอะไรส่งกัน อีเคน อีเคนเฮาเนี่ย มันใส่ชุดสีชมพูเด้อยู่แน่น สโมสรหั่นน่ะ ไผสิบ่เห็น เออ
ลูกมัน
มันซูมไปซื่อๆ มันซูมเล่นซูมหัวของมัน มันถ่าย
แต่เขาคิดว่าแม่น
เขาก็เลยรุมด่าแบบกระจุยกระจาย คลิปนั่นนะ บ่แม่นฮอด 20,000 แล้วบ่ มันก็เลยปิดคอมเมนต์นะ
ด่าผิดคน
ผู้ถูกด่านี่ อ้าว งงบ่ โอ้ น่ะมันดูยัง
โทษฐานที่มึงอวบว่าซั่น เอ้า แล้วเบิ่งเบ้าหน้าคนละอย่างกัน กับกล้วยกับ นางดีใจพี่น้อง นางสิจิกหวย
นางสิจิกหวยมื้อนี้
วันพระใหญ่ซะด้วย
แล้วก็บ่ไปไสเลยมื้อนี้
เยี่ยมมาก
เยี่ยม วันนี้วันพระ
เอา
บ่แม่นเป็นบ้าติ เว้าอยู่ผู้เดียวเบิดมื้อ
พี่น้อง เจ้าจะโตดีกว่าสามโตบ่เนาะ นะเฮ้ย แบบว่าเขาเจ้าตัดเอาเนาะ แบบว่า เอ้า ก็เคยเสียอยู่ได้เนาะ สามโตกะ แปะมา เอาสามโต เอาสามเถื่อ
มันก็ได้แปะ
แล้วประมาณนั้นครับ จบ
จบแล้วบ่ลุง
แล้วผมมา สังเกตจักแซ่บบ่แซ่บ
จนเบิดถ้วยเลยพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดกินละถ้วยเนี่ย
เจ๊ดำ
กินข้าวห้องกะอิ่มพี่น้อง ก็เลยแบบ
กินข้าวห้องกะอิ่ม
ยังบ่ทันอยาก
ตัวยังบ่ทันอยาก
บ่ทันได้อยากพี่น้องเอ้ย
บ่ทันอยาก
ถ้าแม่นอยากนะ หน่อยโพด
บ่ทันได้อยากนะ กล้วยอันหักถ้วยเหลือมเลย
ขนาดบ่ทันได้อยากได้พี่น้องเอ้ย
สองถ้วยยังบ่พออยู่
เมื่อกี้เนี่ยค่ะกินข้าวยา โพดโพพี่น้องเอ้ย โอ้ คือสิบ่ได้ล้างถ้วย
ไว้กินต่อย
รอบหน้านะบ่เอาเด้อของหวาน เบิ่งหุ่นมันด้วย บ่เอา
เบาหวานกับความดัน
เออ ความดันกับเบาหวานที่ถามหามัน
มันตีกันอยู่
ป้าด เจ้าพี่น้อง ผลย่อถ้วยใส่
กราบลา
ไปแล้วพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามช่องสาว
บัวไล
บัวไลพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเนาะ
ให้กันตลอดไป
กดติดตามซื่อๆบ่ได้นะ ต้องกดเบิ่งพร้อม
ดู
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปแล้ว
สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน โอ้ เจ๊ดำเพิ่นนั่งเฝ้าแม่เฒ่าแม่เพิ่นนั่นเคี่ยวหมาก <laughs> เจ๊ดำนั่งเฝ้า สิเคี่ยวนำแม่เฒ่าบ่จัก <laughs> ไปแล้วพี่น้อง
บ่เกี่ยวดอก